Hey, Mr. Bully, won't you just see right through me? On the dying days when I ask for forgiveness.
สวัสดีครับ ผมนายอุเทนจันกัดครับ ปัจจุบันอาชีพทำงานบริษัท อาชีพเสริมขายอะไหล่แต่งฝาคาร์บอนในเขตแหลมฉบังชลบุรีครับ ใครสนใจอะไหล่ซิ่งอะไหล่แต่งเข้ามาทักทายได้ใน Facebook ปอนด์ออนิวสบายคลับครับ
Breathing in the lies that keep me open from the truth that keeps me holding.
รถที่ใช้อยู่เป็น Isuzu Blue Power ปี 2019 ครับ เป็นตัวสูง Highlander ครับ ผมได้ทำการตัดและดัดแปลงเป็นหน้า m ิ X 2021 ครับ มันแปลงหลายชิ้นนะครับ มีกระจังหน้าไฟตา คานหน้าสร้างจุดยึดใหม่ด้วยครับ แก้ม แล้วก็ชายล่างไฟตัดหมอก คือชุดหน้าคือยกใหม่หมดเลยครับ 80,000 ถึง 85,000 ครับ ไม่เกินนี้ มาต่อที่ห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องนี่ได้ไปทำที่อู่ช่างอ้อไวลิ่งบางปะกงครับ เก็บสายไฟย้ายแบตย้ายกล่องฟิวส์เก็บโล่งครับ ชุดฝาวาล์วเอาไปทำสีใหม่ครับ แป๊บหัวฉีดก็ได้ทำการเอาไปชุบโครเมียมครับ ท่อระบายไอก็ตัดแต่งครับ เทอร์โบเป็นเทอร์โบ 3,000 ปาก 42 ตรงรุ่นครับ เดินท่อรับอากาศสดเลยครับพุงหลังเล็กลงหน่อยครับ ท่อได้ทำการเดินออกใต้ท้องบริเวณคนขับครับ การใช้เขา header ตัวเดิมทำให้พื้นที่ตรงท่อไอเสีย มันดูโล่งๆครับ ซุ้มล้อฝั่งขวาเนี่ยผมจะไม่วางอะไรเพิ่มเลยครับ ปล่อยให้มันโล่งแบบนี้ครับ ชุดปั๊มหม้อลมครับ ก็มีเปลี่ยนกระปุกน้ำมันเบรกแล้วก็สวิตช์ burn หัว fitting สายถักทุกจุดครับ
Fade away from where we
ท่อรั่ว LED ก็เป็นงานสร้างของ HPD ครับ
I close the chapter
ย้ายไดชาร์จลงข้างล่างครับ ก็เลยต้องทำการตัดต่อขาจับจุดยึดตรงนี้ใหม่ครับ ปั๊ม power ก็อยู่ตำแหน่งเดิมครับ ตัดและเชื่อมหัว fitting ลากสายขึ้นมากระปุก power ก็อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ติดตั้ง regulator ไว้ที่หลังเครื่องครับ ชุดปิดรูเป็นของ HPD ครับ ได้ทำการเปลี่ยนหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำเล็ก พัดลม 2 ตัว หม้อน้ำมาเล็กแล้วทำให้พื้นที่ข้างหน้ากว้างและโล่งขึ้นครับ หูจับจะเหลือตัวเดียว ปกติจะมีตัวยึด 2 ตัวข้างบนครับ และจะมีฐานรับอีก 2 ตัวอยู่ด้านล่างครับ ท่อหม้อน้ำได้ทำการเปลี่ยนเป็นสายถักและหัว fitting ทั้งหมดครับ วาล์วน้ำครับถอดออกแล้วย้ายเซ็นเซอร์มาใส่ที่หม้อน้ำครับ แผงแอร์ได้ทำการย้ายมาไว้หน้าหม้อน้ำครับ แผงแอร์ก็เป็นตัวสั้นเหมือนกันครับ แต่ไม่มีปัญหาเรื่องความเย็นยังโอเคอยู่ครับ มาดูที่ทรงรถครับ ข้างหน้าได้ทำการโหลดประมาณ 3 นิ้วครับ ใช้แบบสตัดปรับเกลียวครับ แต่เป็นโช้คเดิมครับ ด้านหลังโหลดประมาณ 7 นิ้วครับ ย้ายแหนบ ดัดแหนบ แหนบยังเป็น 4 แผ่นเหมือนเดิมครับ เอาไว้ใช้การบรรทุก แล้วก็ใส่กล่องโหลด 1 นิ้วครับ ส่วนโช้คจะเป็นโปรพาร์ทครับ หลังถนนครับ อารมณ์ในการขับขี่ก็จะแข็งๆนิดนึงครับ ตามสไตล์รถดัดแหนบครับ แต่ว่าเปลี่ยนโช้คใหม่ก็ช่วยได้นิดนึงครับ
Under my skin. Oh, light the blaze again that stood alive for
แล้ววันนี้ครับได้เอาล้อ Lenso ตัวใหม่มาทดสอบกับรถครับ เป็นล้อ D1 FC ขอบ 18 หน้า 9 ครึ่งหลัง 10 ครึ่งครับ เป็นล้อ 5 ก้าน 5 รูก้านตรงๆ ยาวๆเลยครับ สีของก้านเป็นสีม่วงอมน้ำเงินครับ มันจะออกเหลือบๆ เวลาโดนแสงสวยดีครับ คือล้อเน้นออฟลึกมากครับ โดยเฉพาะล้อหลังออฟลึกเป็นคืบเลยครับ แล้วมาบวกกับ 5 ก้านตรงๆ ยาวๆครับ ใส่แล้วรถดูซิ่งมากครับ ดุมเดิมจะเป็นดุม 6 รูครับ แต่ล้อหน้าได้ทำการแปลงดุมเป็น 5 รูเลยครับ จะพอดีซุ้มเดะเลยครับ แต่ล้อหลังผมใส่อะแดปเตอร์ 6 ออก 5 ล้อก็เลยจะยื่นพ้นตัวรถออกมาประมาณ 2 นิ้วครับสำหรับคนที่ชอบออฟลึกๆ ล้นๆ แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง D1 SP เป็นยางตัวใหม่ของ Lenso ครับ ยางหน้าเป็น 265 40 R18 ครับ ยางหลังเป็น 295 35 R18 ครับ Lenso ปล่อยยางตัวนี้มาในแบรนด์ของตัวเองเลย เขามั่นใจในคุณภาพมากครับ ยางเป็นยาง Inside Outside ดอกยางโฉบเฉี่ยวครับ ยางนี่นุ่มหนึบมากครับ เวลาขับนี่มันเด่นอยู่ 2 เรื่องครับ ในความนุ่มนวลกับในความเงียบครับ เวลาขับทำความเร็วรู้สึกเลยครับ ในราคา 4,000 ผมว่าโอเคมากเลยนะครับ สายซิ่งลองไปลองดูได้ครับ ล้อและยางชุดนี้มาอยู่ในรถผม รู้สึกว่ารถให้อารมณ์เรียบหรูเลยครับ แป้นคาร์บอนครับ เป็นกระจกคาร์บ square ครับ แก้มหน้าได้ทำการตัดและดัดแปลงเป็น All New 2020 แต่แก้มหลังจะเป็น Blue Power 2019 เหมือนเดิมครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีสติกเกอร์สบายคลับครับ เป็นกลุ่มของผมครับ ถาดแบตเป็นถาดแบตอลูมิเนียมครับ เอามาวางไว้หลังรถครับ ประตู 4 บานเป็นงานหุ้มของมอนซ่า เป็นผ้าลาย 2 ครับ ส่วนฝาท้ายจะเป็นงานหุ้มของอากานะครับ และสุดท้ายฝากถึงเพื่อนๆที่รักการแต่งรถด้วยนะครับ ถ้าจะเลือกใช้ล้อและยางสักชุด ผมแนะนำใช้ล้อที่มีแบรนด์มาตรฐานดีกว่า รถซิ่งมีน้ำหนักเกือบ 2 ตัน เวลาแต่งรถจะหล่ออย่างเดียวไม่พอต้องปลอดภัยด้วยครับ ฝาก Facebook ผมด้วยนะครับ ปอนด์ ออนิว สบายคลับครับ ใครสนใจอะไรในพื้นที่แหลมฉบังหรือว่าทั่วประเทศว่างๆแวะเข้ามาคุยกับผมได้ครับ